ก็วันนี้นะคะ Oilsquare นะคะมีทีมเทคนิคนะคะจาก Chevron นะคะจะมานำเสนอสินค้านะคะ แล้วก็มอบเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ให้กับทางลูกค้า Oilsquare ทุกคนนะคะ
มันจะมีการผลิตออกมาเป็น 5 เกรดด้วยกันนะครับหรือว่า 5 กลุ่มเนาะซึ่งแต่ละกลุ่มก็คือแยกตามในส่วนของค่าความบริสุทธิ์ของกำมะถันซึ่งกำมะถันเนี่ยถ้าเราดูจากรูป base oil นะครับกำมะถันเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มที่แย่ที่สุดเนี่ยมันจะเหมือนน้ำมันพืชครับมันจะมีสีเป็นสีเหลืองๆซึ่งตัวกำมะถันเองคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดมันก็เลยทำให้ไปกัดลูกสูบกัดกระบอกสูบทำให้เครื่องยนต์เกิดการสึกหรอได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือส่วนผสมหลักเลยอยู่ในตัวน้ำมันกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่ม2เนี่ยเราจะผลิตก็คือสกัดสารกำมะถันสารปนเปื้อนต่างๆที่อยู่ในน้ำมันพื้นฐานเกือบทั้งหมดก็มากกว่า 90% มันก็จะบริสุทธิ์สูงขึ้นคือกลุ่ม1ก็คือบริสุทธิ์น้อยกว่า 90% กลุ่ม2 90% ขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เรื่องของกำมะถันเรื่องของพวกสารไขมันที่จะทำให้ไส้กรองกรันแล้วก็พวกทำเกิดการกัดกร่อนลูกสูบเนี่ยตัวนี้มันจะลดน้อยลงนะครับน้ำมันก็จะยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้นานขึ้นอย่างเช่นใช้ไป 5,000 โล 7,000 โลแล้วน้ำมันตื้อก็จะไม่ค่อยเกิดกับน้ำมันของกลุ่ม 2 ของ Chevron เองเรามีน้ำมันสูตรพิเศษของเราก็คือกลุ่ม 2 พรีเมียมความบริสุทธิ์อยู่ 99.9% ก็เกือบเทียบเท่าน้ำมันสังเคราะห์เลยกลุ่มที่ 3 ก็คือสังเคราะห์แท้ 100% ก็จะมีความบริสุทธิ์ก็คือ 100% นะครับกลุ่มที่ 4 เป็นสารเคมีสังเคราะห์ละไม่ได้ผลิตมาจากน้ำมันดิบนะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า Poly Alpha Olefin หรือว่า PAO นะครับแล้วก็กลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ใน 4 กลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่นไกลคอลเอสเตอร์พวกนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะไปใช้อยู่ในรถแข่งที่ต้องการน้ำมันพื้นฐานที่ทนความร้อนได้สูงแต่น้ำมันกลุ่ม 4 กลุ่ม 5 เนื่องจากเป็นสารเคมีสังเคราะห์เวลาที่มันเอาไปผลิตน้ำมันเครื่องมันจะไม่สามารถเข้ากันได้กับพวก additive ซึ่ง เราจำเป็นต้องใส่ลงไปดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำมันกลุ่ม 4 กลุ่ม 5 มาผสมกับน้ำมันกลุ่ม 3 อยู่ดีเพื่อให้มันผสมกับ additive ให้ได้อันนี้ก็คือตัวน้ำมันพื้นฐานทั้ง 5 กลุ่มนะครับ